โอ้ยนี่ไงห้องน้ำสวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะพามาวันเกิดบอมนะ เดี๋ยวเราเอาคลิปไปตัดต่อจากคลิปเสม็ดเลยเสม็ดเสร็จแล้วก็ไปตัดไปไปวันเกิดบอมต่อ เออ ก็คือใช้คลิปเดียวกัน นี่ไม่ใช่หรอ สวัสดีค่ะ
มันมืดปะไม่ไม่ได้เอาไฟนางฟ้ามาหรอ
สวัสดีจ้า เอามา หล่อจังเลยอ่ะ หล่อมาก เวอร์มาก เอ้ยรู้ไหมน้องก็เหนื่อย กูเหนื่อยนะเออ กูเหนื่อยนะ กูเหนื่อยนะ
ทำไมมันต้องตก คือถ้ามึงพลาดอะพลาดลำบากแค่ตัวเองก็พอ
บอกเขาว่าเอาไปทิ้งได้ป่ะป๊อปคอร์นอะ
กินได้
พี่เขาบอกว่าเอ้าทำไมไม่อร่อยหรออ๋อหก
ไม่ใช่ไหม
ขนมปังเลยอะหรือเป็นเนื้อหรือเป็น
การให้ทายของตัวเอง หลังจากที่เราโดนโยนภาระแบบนั้น ว้าว อุ้ยดีจัง
เออ
อันนี้กำลังชื่นชม iPhone สิบเจ็ด อยู่นะจ๊ะ
เลิศเลิศเลิศ
ก็ เออเราถูกเจ ส่งต่อไหนวะ นี่ ตัวต้นเรื่องนะ ส่งคลิปต่อมาให้เรานะฮะ ให้เราพูดอะไรสักอย่างเพื่อเอาไปตัดต่อ ฉะนั้นเราจะ Happy Birthday
Happy birthday ขอให้ เสียวเสียวเคี้ยวๆแบบนี้ตลอดไป
Happy Birthday ขอให้
เอา
บอมบี้แมน มีสุขภาพแข็งแรงยั่งยืนนะ แล้วก็อยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้พวกเราต่อไป
เยี่ยมมาก
อายุมั่นขวัญยืนอยู่เป็น
อายุมากขวัญยืน
ร่มโพร่ม เออ อยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้กับลูกๆเก้งตลอดไปนะ
เออ ไป
Happy Birthday จ้า
Happy birthday จ้า
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
แน่
เออ
อะ
วันนี้อะไร
ยังไงวันนี้ยังไงวันนี้ยังไง
ครับผมก็ วันนี้วันอะไรครับเนี่ย
วันนี้วัน อาทิตย์
โอเค
เออนอกจากวันอาทิตย์ยัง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 
จบแล้วบ๊ายบาย อ๋อยังยัง
วันนี้นอกจากจะเป็นวันอาทิตย์นะฮะก็ยังเป็นวันที่เรามาร่วมฉลองนะฮะ
อ่า
อ่าเป็นวันเกิดของ
ของใครครับ คะแนน
ไปไหนแล้ว
อ้าว
อ้าว
ก็คือหายไปแล้วนะไม่มีในหน้าจอแล้ว
โอ้โอ ก็จริงๆต้องบอกว่าเจ้าของวันเกิดก็อยู่ในซีนเมื่อกี้แล้วฮะแต่อาจจะมืดไปนิดนึงนะครับ ยังไงก็ Happy Birthday นะคร
คัรับผมสุขสันต์วันเกิดนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมอ่าเฮงๆนะครับ
บ อยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีหีนะครับ ก็ตอนนี้คือเจ้าของวันเกิดหายไปแล้วนะฮะ ก็สุขสันต์วันเกิดแล้วครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
แล้วทำไมเราวันนี้ตลอดเลย
มึงเมาอยู่
โอ้
ปัง สว่างเกิน ไฟแข็งมาก
ไม่เพิ่ง
กูอยากออกไปฉี่อ่ะ
ก็ Happy Birthday พี่บอม เอ้ยไฟ สุขสันต์วันเกิดพี่บอม ขอให้พี่บอม เอ่อร่ำรวย มีคนตาม OnlyFans เยอะๆ ถอนเงินง่ายๆ พาน้องไปกินข้าว เลิกวีน ด่าให้น้อยลง ขับรถเบาๆ ให้ละมั้ง ขับอะไร
เลิกวีน
I was, I was afraid. I was petrified. Keep I could never live without you by my side. But then I spent so many nights seeing how you've done me wrong, and I grew strong, and I learned how to get along, and so you're back from outer space. I just walk in to find you here with a sad look upon your face. I should have stayed that stupid heart. I should have made you leave your key. I had love for just one second, you'd be back to bother me. Go on now, go. Walk out the door. Just turn around now, 'cause you're not welcome anymore. Weren't you the one try to break me with goodbye? Do you think I crumble? Do you think I break down Die or die, I will survive. Oh, as long as I know how to love, I know there's still alive. I've got all my life to live. And I've got all my love to give. I will survive. I will survive.
ปรบมือให้กับเพลง I Will Survive นะของกระเทยด้วยนะ
หมดโควต้าร้องเพลงนี้แล้วนะครับปีนี้
ปีนี้ร้องรอบเดียวเหรอ
ปึ๊บสวัสดีครับ สุขสันต์วันเกิดพี่บอมนะครับเอ่อก็เข้าสู่อายุใหม่แล้วเนาะก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะฮะอยู่เป็นร่มโพร่มไทรของน้องๆไปนานๆนะครับ สุขสันต์วันเกิดครับผม
มันต่ำไปอะเห็นปะ อ่ะโอเค สุขสันต์วันเกิดนะครับพี่บอม บี้แมน ปีนี้ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะ แล้วก็ คิดสมหวังอะไรก็สมปรารถนานะครับ
ก็ Happy Birthday น้องบอมบี้นะครับผม ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วอ่ะสามสิบกว่าแล้วเหรอ เท่าไหร่วะ Happy Birthday นะครับ ขอให้รวยๆนะครับ
Happy Birthday ครับ ก็ขอให้อ่ามีความสุขมากๆอ่าแก่ขึ้นอีกปีแล้ว <laughs> ก็ ขอให้ใช้ชีวิตอะไรก็ มีสติมากๆแล้วก็ อ่าขออะไรก็ให้สมหวังทุกๆอย่างนะครับ ก็ Happy Birthday ครับ
โอเคเราจะมาอวยพรวันเกิดเราก็คือก็ ขอให้แก่อย่าง มีคุณภาพ ขอให้พักผ่อนได้เพียงพอ ไฟเราเอง ได้ได้ได้ ก็คือ ก็อยากให้พักเยอะๆเข้าใจใช่ไหมครับว่าพักเยอะๆอะ พักพักหน่อย อืม บอกให้พักเยอะๆแบบเข้าใจใช่ไหมครับว่าพักอะ
ไม่กล้าบอกเลยเพราะกูก็พักไม่เยอะเหมือนกัน
ก็ขอให้อีจินมีอีจินอยู่ไปอีจินก็คือสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ขอให้เอ้อขอให้มีความสุขแล้วกัน แค่นี้แหละ อ๋อขอให้เลิกด่ากูด้วย อีดอก
สวัสดีครับ ก็วันนี้ได้รับหน้าที่มาเป็นพิธีกร อ่ะ ไม่ใช่ วันนี้เราจะมาอวยพรวันเกิดบอมบี้แมนกัน ก็ สุขสันต์วันเกิดค่ะอีแก่ ก็ ขอให้ใช้ชีวิตอย่างรอบคอบละกัน แล้วก็ขอให้ใจเย็นๆกับ ไอสัตว์ไฟหมุน <laughs> ขอให้ขอให้ใจเย็นๆใช้ชีวิตอย่างมีสติ โอ้ย ขอให้ใจเย็นๆใช้ชีวิตอย่างมีสติกว่านี้หน่อยแบบว่า เพื่อนเตือนก็รับฟังบ้าง ใครเตือนก็ฟังบ้างแบบว่า ลองฟังคนอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย บางอย่าง อืม แล้วก็ นั่นแหละก็ ขอมีความสุขมากๆแล้วก็ไปตรวจสุขภาพบ้างบางทีอะตามอายุอะไรก็ ก็ต้องไปตรวจกันบ้างเดี๋ยวไม่ฉะนั้นไม่งั้นเดี๋ยวแบบเจ็บป่วยแล้วมันก็ ปึ้งเลยไงเออ แค่นั้นแหละ
เย้สวัสดีครับ วันนี้ก็วันเกิดพี่บอมเนาะนะครับผมก็เข้าสู่ปีที่ตืดๆอ่ะ <laughs> ละไว้นะครับก็ขอให้พี่บอมนะครับผมมีความสุขมากๆนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเฮงๆปังๆนะครับผมอืมเยิบ
ก็สุขสันต์วันเกิดบอมนะ แบบก็แบบเป็นที่รักของทุกๆคนนะ แบบว่าอาจจะต้อง ใจเย็นๆแล้วก็บางทีเราไม่ต้องวีนทุกคนก็ได้ไง บางทีเราก็แบบเออมีวิธีการพูดอย่างอื่น ที่แบบมันอาจจะทำให้เราดูน่ารักขึ้นในสายตาของแบบคนที่เขาไม่รู้จักหรือแบบคนที่ที่เรารู้จักหรือแบบ ของผู้ใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ย เข้าใจปะอืม ก็อยากฝากไว้
วันนี้วันที่ เก้า พฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จริงๆอ่ะ เจ้าของวันเกิดเขาเกิดวันลอยกระทงเนาะ เออ กูก็ อวยพรวันเกิดนะครับ ให้คุณวิษณัยเอกศรีนะครับว่า ตั้งแต่ตอนเนี้ยเป็นต้นไปเลย รวยได้ละอีเหี้ย อืม เก็บเงินมั่ง นะ อย่าเอาเงินไปทิ้งกับผู้ชายเยอะอีเหี้ย
ต้องเลยครับ
วันนี้มันเกิดบอมนะครับ แล้วบอมก็จองมากินร้านที่แบบแกรมมาก อ้าวพูดอะไร
อ้าวทำไมตายไม่ล่ะ
มึงยุ่งอย่างนั้น
ทำไมผม
ทำหัวไก่มาก
อืม อืมเซ็ตผมมาใหม่
ไม่
แนะนำตัวหน่อย
เขาแมนเมืองครับ
<laughs>
เขารู้จักเรากันหมดแล้ว
ดาราเก่าอ่ะไม่ต้องพูดอะไรเยอะหรอก
อันนี้
อันนี้ไม่ตัดนะ เดี๋ยว
เราจะ
เอามาต่อต่อกัน
เราจะพูดเหมือนเขาตั้งแต่แรกเลยเหรอเหมือนเดิมเหมือนเดิมบล็อกเดิมบล็อกเดิมวันนี้เรามา
โอเคเหมือนเดิม เออเหมือนเดิมใช่
ไม่ได้เราส่งให้คนอื่น
กูต้องมาเปิดไฟ
เอาอย่างนั้น
เออ อุ๊ย
อ่ะเริ่มอวยพรเลย
สีเพี้ยน
อวยพรเลยเหรอ มีไม้นะ
ใช่
เอาไม้ไหม
เออเอาไม่ดี
เอาไม้ดีกว่า